การทดลองครับ รู้ทันโลก
นะ
รู้ทันโลกขั้วโลกเหนือนะครับ
มีหมีใช่ป่ะ
เมื่อลากเส้น
หมีเปล่าเจอช้างเนี่ย
ลงมาจากขั้วโลกเหนือนะครับ
เจอช้าง
ถ้าหากโลกหยุดนิ่งอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เบี้ยวนะครับใจปะเนี่ย
เส้นจะตรง อย่างที่เห็นนะครับ
ไม่เห็นตรงเลยอ่ะ
แต่ถ้า
มันงออ่ะ
ลากอีกทีนึง ลากอีกทีนึงครับก็จะตรงเหมือนเดิมครับ
ไม่ก็ตรงอยู่ดี
แต่ถ้าว่าโลกเคลื่อนที่อยู่ แล้วเราลากเส้นเคลื่อนที่
อื
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยขาด
เคลื่อนที่
เยอะเลยเห็นปะ
ลากครับหายกเคลื่อนที่ครับ
ใช่อ่ะ
เส้นจะออกมาโค้งแบบนี้นะครับ
กำหนดเองหรือเปล่า
ครับ
วาดไปเองหรือเปล่า
มา
ก็
อยากรู้ใช่ไหมให้เขาลอง
ลากไม่ครับ ลาก
เขาถามว่ามันวาดไปเองหรือเปล่าออนวิมลลอง ดีเนี่ยคือการสิ่งที่ดีไง
ลากมาตรงๆเว้ยมันต้องเคลื่อนไหว
สงสัยพูดได้เลย
ลากช้าๆนะ ลง โอเคครับการทดลอง
มีแถม
ครั้งแรกจบไปแล้วครับผมครับ